ซวนเจี้ยจื่อเหมินห้วงภพอนาถการ บทที่แปดเผชิญผีดิบในวัดร้าง ครึ่งปีต่อมา บนเส้นทางภูเขาอันห่างไกลเส้นหนึ่งในภูเขารกร้างนอกเมืองเฟิงเฉิง สายฝนตกกระหน่ำอย่างหนักจากท้องฟ้า สายฝนขนาดเท่าเมล็ดถั่วตกลงสู่พื้นดินเสียงดังซ่าซ่า เสียงฟ้าร้องครืนครันดังมาจากก้อนเมฆมืดครึ้มที่ปกคลุมอยู่ครึ่งฟ้าเป็นระยะ สายฟ้าหลายสายสว่างวาบขึ้นอย่างน่ากลัว เงาร่างหนึ่งกำลังวิ่งฝ่าสายฝนที่ตกหนักราวกับเสือดาว ทุกย่างก้าวล้วนมีระยะเท่ากับฝีเท้าของคนธรรมดาห้าหกเก้า ชั่วพริบตาร่างนั้นก็ข้ามผ่านเนินเขาเล็กๆแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงและหายตัวเข้าไปในป่าทึบแห่งหนึ่งที่อยู่ข้างเนินเขาในทันใด หลังจากนั้นครู่หนึ่ง พลันมีประกายเย็นเยียบฉายวาบขึ้นรอบร่างนั้นอย่างกระทันหัน เสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นคราหนึ่ง ต้นไม้ใหญ่สิบกว่าต้นถูกตัดครึ่งอย่างน่าประหลาดใจ หลังจากร่างนั้นพุ่งผ่านไปก็หักโค่นลงมา ทันใดนั้นสายฟ้าขนาดมหึมาสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในบริเวณใกล้เคียง และส่องให้เห็นร่างนั้นอย่างชัดเจน ที่แท้เป็นบุรุษสวมหมวกฟางและเสื้อฟางกันฝนคนหนึ่ง ขณะที่ต้นไม้กำลังสั่นไหวโอนเอ็น คนผู้นี้พลันหายลับไปท่ามกลางความมืดในทันใด หนึ่งชั่วยามต่อมา ประตูวัดบนภูเขาที่ดูค่อนข้างทรุดโทรมแห่งหนึ่งก็ถูกคนผลักเปิดออกอย่างแรงเสียงดังปัง จากนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้น ร่างคนที่แบกวัตถุขนาดใหญ่ไว้บนบ่าผู้หนึ่งเดินเข้ามาท่ามกลางลมฝนพัดกระหน่ำ คนสองคนที่เดิมทีนั่งล้อมวงอยู่รอบกองไฟในวิหารของวัดบนภูเขาต่างจ้องมองผู้มาใหม่ด้วยความตกตะลึง เอ๋ มีแขกมาด้วย พวกท่านใช้ฟืนของข้าหรือ บุรุษผู้นั้นโยนของบนบ่าลงกับพื้นอย่างแรง จากนั้นก็สะบัดน้ำฝนที่ติดอยู่บนเสื้อกันฝนออก แล้วเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสงบเยือกเย็น คนทั้งสองที่เข้ามาในวิหารก่อนเป็นหนึ่งบุรุษและหนึ่งสตรี บุรุษนั้นมีอายุราวสี่สิบปี แม้ดูมีลักษณะภูมิฐานสง่างามแต่กลับมีริ้วรอยเต็มใบหน้า ส่วนสตรีนั้นมีอายุเพียงสิบสี่หรือสิบห้าปีเท่านั้น ถึงแม้ว่านางมีหน้าตาประณีตงดงามผิวพรรณขาวผุดผาด แต่กลับมีปานสีเขียวขนาดไม่เล็กรอยหนึ่งอยู่บนหน้าผาก ซึ่งทำให้ใบหน้าอันงดงามแต่เดิมของนางเสียโฉมไป อ้อ ที่แท้ฟืนในวัดนี้เป็นของพ่อหนุ่ม ก่อนหน้านี้ข้าไม่รู้มาก่อนยังนึกว่าเป็นของที่ไม่มีเจ้าของ อีกอย่างก่อนหน้านี้เสื้อผ้าก็เปียกโชก ข้ากับบุตรสาวเลยหยิบมาใช้ก่อน แต่พ่อหนุ่มไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะชดใช้ฟืนเหล่านี้ให้เจ้า บุรุษวัยกลางคนรีบลุกขึ้นมากล่าวขออภัย แต่เมื่อกวาดตามองไปยังวัตถุขนาดใหญ่ที่ถูกโยนลงพื้น ใบหน้าก็เผยร่องรอยหวาดกลัวออกมา สิ่งนั้นที่แท้เป็นหมูป่าขนสีน้ำตาลที่หนักอย่างน้อยหนึ่งร้อยชั่งตัวหนึ่ง สองตาของมันขุ่นมัวเป็นสีขาวมีโลหิตไหลออกมาที่มุมปาก เขี้ยวยักษ์ที่โผล่ออกมาด้านนอกสองข้างหักสะบั้น ดูเหมือนว่ามันได้ตายไปสักระยะหนึ่งแล้ว ฟืนพวกนี้ถูกตัดเอาไว้ก็เพื่อเอาไว้ใช้ไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องเงินทองอันใด ร่างนั้นก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าว ท่ามกลางแสงสะท้อนจากกองไฟ เผยให้เห็นเด็กหนุ่มคิ้วหนาตาโต ด้านหลังสะพายดาบเล่มหนึ่งที่แท้คือสือมู่ ผู้แซ่จงไม่รู้จะกล่าวอย่างไรดีขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม เมื่อบุรุษวัยกลางคนได้ยินเช่นนี้ก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความโล่งใจ และรีบกล่าวขอบคุณด้วยรอยยิ้มเต็มใบหน้า ก่อนจะนั่งลงข้างกองไฟอีกครั้ง และกระซิบปลอบโยนเด็กสาวที่นั่งอยู่ข้างกายอีกหลายคำเด็กสาวในชุดสีเขียวก็แอบชำเลืองมองสือมู่อยู่สองสามครั้งเช่นกัน แต่ไม่ได้เอ่ยอันใดออกมาดูค่อนข้างเก็บตัว ในขณะนี้สือมู่ก็ถอดดาบที่สะพายอยู่บนหลังออก จากนั้นก็ถอดเสื้อกันฝนที่สวมอยู่ออก เผยให้เห็นเกราะโลหะสีดำหนาหนักที่ห่อหุ้มร่างกายส่วนบนเอาไว้ทั้งหมด เหลือเพียงคอและแขนทั้งสองข้างเท่านั้นที่โผล่ออกมา เอ๊ะนี่คือเกราะดำ หลังจากบุรุษวัยกลางคนปลอบโยนบุตรสาวเรียบร้อยแล้ว สายตาก็เหลือไปเห็นชุดเกราะสีดำครึ่งตัวบนร่างของสือมู่จึงร้องอุทานด้วยความประหลาดใจ ท่านรู้จักเกราะนี้ด้วยหรือ สือมู่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินเช่นนี้ ฮ่าฮ่าไม่ขอปิดบังพ่อหนุ่ม ก่อนหน้านี้ข้าเคยเห็นปรมาจารย์หลอมโลหะจัดทำชุดเกราะนี้ขึ้นมา ข้ารู้สึกประทับใจมันอย่างมากจึงจดจำมันได้ในแวบเดียว ไม่รู้ว่าชุดเกราะนี้มีน้ำหนักกี่ชั่ง ข้าได้ยินมาจากปรมาจารย์หลอมโลหะผู้นั้นว่าถึงแม้ชุดเกราะสีดำนี้สามารถสวมใส่บนร่าง แต่ตัวมันก็บอบบางอย่างยิ่ง แทบไม่มีพลังป้องกันอันใดแม้แต่น้อย จุดประสงค์เพียงอย่างเดียวในการสร้างชุดเกราะนี้ขึ้นมา ก็เพื่ออาศัยน้ำหนักอันหนักอึ้งของมันช่วยฝึกฝนความแข็งแกร่งของร่างกายให้กับนักยุทธเท่านั้น บุรุษวัยกลางคนเอ่ยตอบด้วยรอยยิ้ม ชุดเกราะสีดำของข้ามีน้ำหนักเพียงไม่กี่ชั่ง มันหนักเกินไปข้าใส่ไม่ได้เลย ซือมู่พึมพำอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ใช้นิ้วทั้งสิบแตะลงบนชุดเกราะสีดำด้านหนึ่งและออกแรงบีบกระทันหัน แครกชุดเกราะสีดำพลันแตกออกเป็นสองชิ้นและถูกซือมู่โยนลงพื้นอย่างไม่ใยดี ได้ยินเสียงโครมดังขึ้นสองครั้ง พื้นดินสั่นสะเทือนเล็กน้อยสองครั้ง เมื่อบุรุษวัยกลางคนเห็นดังนั้นเปลือกตาก็กระตุกสองครั้งเช่นกัน ด้วยน้ำหนักขนาดนี้ ชุดเกราะนี้เกรงว่าน่าจะมีน้ำหนักมากกว่า ห้าร้อยถึงหกร้อย ชั่งกระมัง หรือว่าเด็กหนุ่มคนนี้เป็นสัตว์ประหลาดในร่างมนุษย์ ไม่เช่นนั้นหากสวมใส่เช่นนี้แล้วยังสามารถเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วเพียงนี้ได้อย่างไร ดูแลอีกฝ่ายมีอายุไม่มากแต่กายเนื้อกลับแข็งแกร่งอย่างยิ่ง วิชาบ่มเพาะร่างกายย่อมต้องไม่ต่ำต้อยอย่างแน่นอน ซือมู่คลายโซ่ที่มัดเกราะดำออกไป ทั่วร่างดูผ่อนคลายลง จากนั้นก็ยกมือข้างหนึ่งขึ้นและฟันฉับไปที่ขาหน้าทั้งสองข้างของหมูป่าสองสามครั้ง จากนั้นก็สะบัดข้อมืออีกครั้ง ประกายเย็นเยียบสว่างวาบขึ้นรอบขาหมู ชั่วพริบตาขนหมูก็ถูกโกนออกไปจนเกลี้ยงเกลา จากนั้นเด็กหนุ่มก็หยิบขวดน้อยใบหนึ่งออกมาจากอกเสื้อและเทผงสีขาวลงบนขาหมูจนทั่ว จากนั้นก็เดินสองสามก้าวไปที่ข้างกองไฟและลงมือย่างขาหมูด้วยตัวเอง ครู่ต่อมากลิ่นเนื้อย่างหอมฉุยก็โชยตลบอบอวนไปทั่ววิหาร บิดาและบุตรสาวสองคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกองไฟได้หยิบถุงอาหารแห้งออกมาแบ่งกันกินแล้ว แต่หลังจากเด็กสาวได้กลิ่นหอมของเนื้อย่าง และมองเห็นขาหมูที่กำลังร้อนฉันน้ำมันไหลเยิ้มก็อดกลืนน้ำลายไม่ได้ แต่เมื่อรู้ตัวว่าตนเองแสดงกริยาไม่เหมาะสมก็หน้าแดงอีกครั้งและก้มหน้างุดลง เมื่อสือมู่เห็นเช่นนี้ก็ยิ้มเล็กน้อยและแบ่งขาหมูที่ย่างสุกแล้วเกือบครึ่งหนึ่งให้อีกฝ่ายทันที ทำเช่นนี้ได้อย่างไรกัน พวกเราใช้ฟืนของพ่อหนุ่มไปแล้วยังแบ่งเนื้อย่างนี้มาให้อีก เมื่อบุรุษวัยกลางคนเห็นเช่นนี้ก็รู้สึกดีใจอย่างยิ่ง แม้ปากกล่าววาจาถ่อมตัวแต่สองมือกลับรับเนื้อย่างมาโดยไม่เกรงใจแต่อย่างใด ท่านพ่อ เมื่อเด็กสาวที่อยู่ด้านข้างเห็นเช่นนี้ก็รู้สึกอับอายจึงร้องเรียกอย่างแง่งอนคำหนึ่ง ไม่เห็นหรือว่าตรงนั้นยังมีเนื้อย่างมากกว่านี้อีก พ่อหนุ่มคนนี้มีฝีมือยอดเยี่ยมถึงเพียงนี้คาดว่าคงไม่สนใจเนื้อชิ้นเล็กๆนี่หรอก บุรุษวัยกลางคนเอ่ยตอบเด็กสาวพร้อมรอยยิ้มกว้าง ท่านพ่อท่านนี้จริงๆเลย คุณชายท่านนี้ขอบคุณมากแล้ว เด็กสาวอดบ่นบิดาตนเองอีกเล็กน้อยไม่ได้ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งนางจึงเอ่ยขอบคุณสือมู่ด้วยใบหน้าแดงก่ำ ไม่เป็นไรหมูป่าที่ข้าล่ามาครั้งนี้ตัวค่อนข้างใหญ่ เดิมทีข้าก็กินไม่หมดอยู่แล้ว ซือมู่ตอบกลับพร้อมรอยยิ้ม จากนั้นก็โกนขนขาหมูอีกข้างออกและเดินถอยหลังไปสองสามก้าว จริงสิพ่อหนุ่มที่นี่น่าจะอยู่ไม่ไกลจากเมืองเฟิงเฉิงกระมัง พวกเราพ่อลูกเดินทางมาเยี่ยมญาติจากเมืองอิงเฉิง คิดไม่ถึงว่าระหว่างทางกลับเจอฝนตกหนักเลยหลงทางอยู่ในภูเขาจึงมาถึงที่นี่โดยบังเอิญ บุรุษวัยกลางคนรีบฉีกเนื้อย่างชิ้นหนึ่งให้บุตรสาวตนเองและเอ่ยถามสือมู่ ที่แท้เป็นเช่นนี้ ข้าก็สงสัยอยู่ว่าวัดร้างเช่นนี้เหตุใดยังมีคนมาที่วัดนี้ในตอนเย็นเช่นนี้ได้ ลุงจงวางใจได้ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากเมืองเฟิงเฉิงเท่าใดแล้ว ถ้าท่านเดินไปทางทิศตะวันออกตามเส้นทางบนภูเขาประมาณสิบกว่าลี้ ก็จะเห็นประตูเมืองทิศตะวันตกของเมืองเฟิงเฉิงแล้ว หลังจากขบคิดครู่หนึ่งสือมู่จึงเอ่ยตอบกลับไปทันที ดียิ่งนัก ซิ่วเอ๋อเจ้าได้ยินแล้วใช่หรือไม่ พรุ่งนี้พวกเราก็จะถึงเมืองเฟิงเฉิงแล้ว จากนั้นเจ้าก็จะกลายเป็นสะใภ้ของตระกูลอู๋แล้ว เมื่อบุรุษวัยกลางคนได้ยินแล้วก็กล่าวกับเด็กสาวด้วยความยินดีอย่างยิ่ง ท่านพ่อท่านกล่าวเหลวไหลอันใดกัน ตอนนี้พวกเราอยู่ในสภาพเช่นนี้และข้ายังอัปลักษณ์เช่นนี้อีก ผู้อื่นจะยอมรับการแต่งงานครั้งนี้หรือไม่ก็เป็นเรื่องที่ยังต้องถามไถ่กันก่อน เมื่อเด็กสาวได้ยินบิดาเอ่ยถึงเรื่องการแต่งงานของตนเองพลันรู้สึกอับอายอย่างมาก บุตรสาวของข้าอัปลักษณ์ที่ใดกัน ในสายตาข้าเจ้าเฉลียวฉลาดอย่างยิ่งมาโดยตลอด เฮ้อเรื่องที่ตระกูลเราตกต่ำถึงเพียงนี้เดิมทีก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลอูอยู่แล้ว ซิ่วเอ๋อเจ้าไม่ต้องถามแล้ว เมื่อถึงตอนนั้นข้าจะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดกับคนตระกูลอูเอง เมื่อบุรุษวัยกลางคนได้ยินคำพูดของบุตรสาวกลับเอ่ยคัดค้านไม่เห็นด้วย เมื่อสือมู่ได้ยินเช่นนี้ก็รู้สึกใจเต้นแรง ตระกูลอูหรือว่าเป็นตระกูลอูแห่งเมืองเฟิงเฉิงที่มีขุมกำลังเป็นรองเพียงตระกูลจินเท่านั้น ทว่าบิดาและบุตรสาวคู่นี้ท่าทางผอมแห้งแรงน้อยไม่น่าจะเป็นนักยุทธ ขณะที่บุรุษวัยกลางคนและบุตรสาวกำลังกระซิบพูดคุยกันนั้นสือมู่ก็ยังคงย่างเนื้อต่อไปอย่างเงียบๆทันใดนั้นก็มีเสียงร้องโหยหวนดังมาจากระยะไกล จากนั้นก็ได้ยินเสียงคำรามดังกึกก้อง ชั่วพริบตาเสียงนั้นก็ดังเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว ราวกับมีบางสิ่งที่ใหญ่โตกำลังมุ่งตรงมายังวิหารที่ชำรุดทรุดโทรมแห่งนี้ นี่เป็นเรื่องอันใดกัน หรือว่าเป็นสัตว์ร้ายบนภูเขา บุรุษวัยกลางคนตื่นตกใจอย่างใหญ่หลวงและลุกขึ้นยืนทันที พลางชักกระบี่สั้นที่มีประกายเย็นเยียบออกมาจากร่าง แล้วยืนขวางอยู่เบื้องหน้าเด็กสาวด้วยสีหน้าตื่นตระหนก แต่เมื่อดูจากสองขาที่สั่นเทาไม่หยุดแล้วเกรงว่าคงเป็นพวกที่ไม่มีแรงแม้แต่จะมัดไก่ ระวังด้วยนี่ไม่ใช่สัตว์ป่าอย่างแน่นอน อย่างน้อยก็ไม่ใช่สัตว์ป่าในภูเขานี้ ไม่เช่นนั้นข้าย่อมต้องเคยได้ยินเสียงร้องโหยหวนเช่นนี้มาก่อน ซือมู่กระโจนก้าวเดียวไปคว้าดาบที่วางอยู่ข้างกองไฟ หลังจากกุมด้ามดาบไว้มั่นแล้วก็จ้องเขม็งไปที่ประตูและเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าดุดัน ต้องรู้ว่าในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมานี้ ซือมู่มาล่าสัตว์ป่านานาชนิดในที่นี้อยู่บ่อยครั้ง ไม่ใช่เพื่อความสนุกสนาน ส่วนหนึ่งก็เพื่อฝึกฝนวิชาบ่มเพาะร่างกาย อีกส่วนหนึ่งก็เพื่อฝึกฝนทักษดาบและวิชาหมัดมวย แม้ในภูเขาแห่งนี้จะมีสัตว์ป่าทรงพลังไม่มากนัก แต่หมาป่าและหมูป่าไม่น้อยกว่าร้อยตัวล้วนเสียชีวิตด้วยน้ำมือของสือมู่ในช่วงเวลาดังกล่าว ทำให้เขามีประสบการณ์การต่อสู้จริงอย่างโชคโชน ซึ่งศิษย์ยุทธทั่วไปที่ไม่เคยเห็นแม้แต่โลหิตไม่อาจเทียบได้ แม้ว่าบุรุษวัยกลางคนจะไม่เชี่ยวชาญในวิชายุทธแต่ยังพอมีสายตาอยู่บ้าง เมื่อเห็นท่าทางสงบเยือกเย็นเช่นนี้ของซือมู่ก็รู้สึกจิตใจสงบลงเล็กน้อย แต่ยังคงยืนปกป้องเด็กสาวที่อยู่ด้านหลังเอาไว้อย่างแข็งขัน ได้ยินเสียงปังดังขึ้น ประตูวิหารที่ชำรุดผุพังอยู่แต่เดิมพลันระเบิดจากด้านนอกเข้ามาด้านใน ท่ามกลางเศษไม้แตกกระจายนับไม่ถ้วน อสูรกายรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่มีผิวดำคล้ำตัวหนึ่งพลันพุ่งเข้ามาในวิหาร นี่นี่มันผีดิบ ไอ้หยาเจ้าตัวประหลาดนี่มาปรากฏขึ้นที่นี่ได้อย่างไร กองทัพเมืองเฟิงเฉิงทำอันใดกันอยู่ จบแล้วพวกเราตายแน่แล้ว บุรุษวัยกลางคนเกือบเป็นลมไปทันที เมื่อเห็นอสูรกายคล้ายมนุษย์อย่างชัดเจน ผีดิบ ซือมู่จ้องมองอสูรกายคล้ายมนุษย์ที่อยู่ตรงข้าม หนังศีรษะก็รู้สึกเสียวซ่านด้วยความหวาดกลัว อสูรกายตรงหน้ามีความสูงอย่างน้อยสองจ้าง หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมีเพียงโพรงโลหิตใหญ่สองรูตรงตำแหน่งที่ควรจะเป็นดวงตา ทั่วร่างปกคลุมไปด้วยขนยาวสีดำหยาบหนา และมีของเหลวสีเขียวหยดติ๋งๆลงมาจากร่างกายเป็นระยะ ส่งกลิ่นเหม็นน่าขยะแขยงที่ทำให้ผู้คนอยากอาเจียนออกมา จบตอน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปหน่อยค่ะ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ